เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2567 สบยช จัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยยาเสพติดในที่บ้าน หรือ Home ward ยาเสพติด โดยมีนายแพทย์จเด็จ ธรรมทัศน์อารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช เป็นประธานในพิธีเปิด แพทย์หญิงภัทรินชมพูคำ รองผู้อำนวยการด้านการพัฒนาระบบสุขภาพ เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมทั้งบรรยายพิเศษในหัวข้อ เรื่องนโยบาย สถานการณ์ยาเสพติด แนวคิดและรูปแบบการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดแบบ Home ward ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ได้แก่นายมานพโยเฮือง ผู้แทนจากสปสช นายวัชรกรหนูทอง ผู้แทนจากสวทช นางสาวเยาวเรศ นาคโยธินสกุล รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล สบยช นายแพทย์ภูมิประภพสุนสุข นายแพทย์ชำนาญการสบยช และทีมสหวิชาชีพจากสบยช โครงการในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยยาเสพติดได้มีความรู้ความเข้าใจ แนวทางการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดที่มีความยุ่งยากซับซ้อน ถึงรูปแบบการบำบัดรักษาผู้ป่วย Home ward ยาเสพติด เพื่อดูแลผู้ป่วยที่ยังไม่พร้อมเข้าสู่กระบวนการบำบัดแบบผู้ป่วยใน ให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง และรอบด้าน ครอบคลุมการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องในชุมชน ไร้รอยต่อ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-5 มิถุนายน 2567 ผู้เข้าร่วมโครงการได้แก่ แพทย์ พยาบาลวิชาชีพ และบุคลากรสาธารณสุข จากสถานพยาบาลทั้ง 13 เขตบริการสุขภาพจำนวน 200 คน ณ ห้องประชุมพลเรือตรี นายแพทย์วิทูลแสงสิงแก้ว ชั้น 5 อาคารอำนวยการ สถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือสบยช กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข